สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้ว นะฮะ Z สามร้อย Lighting Bike แต่วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องการตั้งนาฬิกา แล้วก็จะบอก ทริคเล็กๆน้อยๆด้วยส่วนใครที่หน้าจอกระพริบ เวลาตอนสตาร์ทอย่างเนี้ย มันเป็นเพราะนาฬิกาตั้งไม่ตรงนะ ไม่ใช่ตอนเปิดสวิตช์มานะ พอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บอะหน้าจอมันยังไม่กระพริบหรอก เออ มันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยพอเปิดสวิตช์มาหน้าจอจะปกติอยู่ใช่ไหม แต่พอเรากดสตาร์ทเนี่ย ถ้านาฬิกาเราไม่ตรงเนี่ย รอบ รอบมันจะคล้ายๆเหมือนกับว่าตอนสตาร์ทหน้าจอมันจะกระพริบ แล้วพอ สตาร์ทเสร็จอะรอบยังไม่ตีกลับแบบนี้ คือยังไม่เหมือนเปิดสวิตช์ตอนแรกอะเนี่ย รอบมันจะไม่ตีแบบนี้นะ จึงถึง มันต้องสตาร์ทเสร็จก่อนอะแล้วรอบมันถึงจะตีกลับอะแต่หน้าจอมันกระพริบไงด้วยความที่หน้าจอมันกระพริบอะ แล้วทีนี้หน้าจอมันกระพริบรอบมันก็ตีไม่ได้ พอเราสตาร์ทเสร็จรอบเพิ่งจะตีนะครับ แล้วมันก็เด้งมาศูนย์แล้วมันก็จะเด้งมาที่รอบที่เรา พอสตาร์ทรอบมันจะอยู่ที่ประมาณพันห้าถ้ารอบเครื่องเย็นหน่อยก็รอบจะสูงหน่อยก็อยู่ที่สองพัน เออนั่นแหละแต่วันนี้ผมไม่ได้สาธิตให้ดูนะเพราะว่ารถอยู่ในบ้านเสียงมันดัง นี่เดี๋ยวเรามาสอนตั้งนาฬิกา ก็ ก่อนแรกเลยก็ นี่นะครับอันนี้คือนาฬิกาเราก็กดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้ เนี่ยมันจะมีสองปุ่มเห็นปะ เนี่ยเรากดปุ่มขวา จึ๊บกดค้างไว้ ปึ๊บอ่ะพอ มันค้างพอมันนาฬิกากระพริบแล้วใช่ไหมครับเราก็กด เดี๋ยว กล้องไม่โฟกัส มือสั่นขอโทษด้วยนะครับแล้วก็กด ขวาอีกรอบ เลือกชั่วโมงอ่ะ ตอนนี้เที่ยงใช่ไหม อันนี้มันตรงอยู่แล้วแหละเดี๋ยวผมจะ ตั้งใหม่ให้ดู ตอนนี้เที่ยงอ่ะแล้วก็กดปุ่มซ้ายนะเพื่อเลือก ชั่วโมงของเรา มันจะมีหนึ่งถึงแค่สิบสองนะเพราะว่า รถทุกคันจะไม่ได้ตั้งเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะเซตมาให้แค่สิบสองนะ เนี่ยเรากดปุ่มซ้ายไปเรื่อยๆหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด เที่ยง อ่ะพอเที่ยงเสร็จแล้วเราตั้งชั่วโมงเสร็จแล้วเราไปตั้งนาทีเรากดปุ่มขวาอีกรอบครับปึ๊บ อ่ะสมมติตอนนี้ห้าสิบเจ็ดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะรีใหม่ให้ดูเลยนะแล้วเริ่มไปใหม่ อ่ะ อย่างเนี้ย เที่ยง มันเริ่มศูนย์หนึ่งแล้วใช่ไหมเพราะว่าผมเริ่มใหม่ละอ่ะเราก็ไล่ไปเรื่อยๆตอนนี้กี่โมงเที่ยงห้าสิบเจ็ด เนี่ยเราก็กดปุ่มซ้ายไปเรื่อยๆกดไปกดไปกดไป กดไปเรื่อยๆครับ กดไปจนถึงนาทีที่เรา ต้องการอ่ะ คือให้มันตรงกับเวลาจริงอ่ะ อ่าเมื่อกี้ห้าสิบเจ็ดใช่ไหม อ่าตีไปห้าแปด <coughs> แล้วกดปุ่มขวาอีกรอบครับ เพื่อให้ มันเซตนาฬิกาสองฝั่งเลย อ่ากดน่ะเห็นนะพอมันกระพริบสองฝั่งเสร็จแล้วเรากดปุ่มซ้ายเพื่อเซต ตัวนาฬิกาของรถ ปึ๊บ เห็นปะ เนี่ย เวลาก็จะได้ตามที่เราต้องการแล้ว แล้วพอเวลาเราจะสตาร์ท ปึ๊บ เดี๋ยวผมปิดให้ดูก่อน อ่า เนี่ย ตอนเปิดหน้าปัดออกมาเหมือนเดิม แล้วเวลาสตาร์ทก็จะเหมือนเดิม หน้าปัดจะไม่มีกระพริบเลย จะแบบไม่กระพริบแล้วค่อยมาติดที่หลัง เพราะว่านาฬิกาเราตรง แต่ผมไม่รู้ว่าคันอื่นเป็นไหมนะ อันนี้เท่าที่ผมสังเกตรถผมมานะ คือถ้านานาฬิกาไม่ตรงเนี่ย หรือว่านาฬิกาเบี้ยวเนี่ย ไม่ใช่เบี้ยว เออ มันจะเรียกเบี้ยวก็ได้ หรือนาฬิกาไม่ตรงเนี่ย สมมติตอนนี้เที่ยงรถคุณนาฬิกาบ่ายบ่ายสองแบบเนี้ย พอคุณเปิดสวิตช์ off run มาเปิดสวิตช์อย่างเนี้ย มันติดหมดทุกอย่างก็จริงแต่ตอนคุณสตาร์ทอะ หน้าหน้าจอตรงนี้จะกระพริบครับ แล้วรอบก็จะไม่ตีกลับด้วย คือ รอบปกติรอบมันจะต้องตีไปฝั่งนี้ก่อน แล้วค่อยตีกลับมาใช่ไหม มันจะพอมันกระพริบเสร็จเราสตาร์ทเสร็จไปแล้ว มันจะเด้งขึ้นรอบรอบตอนที่เราสตาร์ทเครื่องเลย รอบมันจะไม่ตีไปฝั่งนู้นเลยนะ ก็นั่นแหละ วันนี้ก็มาบอกเรื่องการตั้งนาฬิกา ไปแล้ว ให้กำลังใจผมด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ จะทำคลิปมาให้ทุกคนดูอีกนี่ฮะ พอดีสั่งเสื้อแล้วได้สติกเกอร์มาคูขี่แซดนะฮะ โคตรเฟี้ยว ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะ รายละเอียดอยู่ ใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ อยู่ใน description box กลุ่ม กลุ่มผมก็มี เพจก็มี Facebook ส่วนตัวก็มี หรือใครที่จะสนใจบริการ Donate ก็ มีหมดเลย K-BANK SCB เดี๋ยว True Wallet ผมทิ้งไว้ให้ด้วย โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย